ดูเรื่องของกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างครับ ทางด้านของเลขาธิการ ศอ.บต.ครับได้นำจิตอาสาในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสปล่อยพันธุ์ปลาครับกว่า 10,000 ตัวลงในพื้นที่โครงการฟื้นฟูนาร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับ พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการ ศอ.บต.ครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 และเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงออกซึ่งความรักความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนชาวอำเภอสุไหงปาดีในฐานะพสกนิกรชาวไทยที่ร่วมแรงร่วมใจถวายเป็นพระราชกุศลซึ่งที่ผ่านมาพระองค์ได้ทรงเสียสละช่วยเหลือพสกนิกรในผืนแผ่นดินไทยมาอย่างยาวนานอีกทั้งยังได้เห็นความเป็นปึกแผ่นสมัครสมานสามัคคีในยามที่เกิดเหตุรุนแรงขึ้นจนเกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจากนั้นครับเลขาธิการ ศอ.บต. ก็ได้นำคณะจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกันปล่อยปลานิลและปลาบ้าจำนวนกว่า 10,000 ตัวลงในนาข้าวและร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งเพื่อที่จะฟื้นฟูและรักษาสมดุลของระบบนิเวศด้วยครับ